ซัพพอร์ตมานี่ ทองคำหนึ่งบาท
โดย
อ่าตู้เย็น
ตู้เย็นหมื่นหมื่นหมื่นสอง
ตู้เย็นอีก
เอ้ยหมื่นหมื่นเอ็ดหะหมื่นเอ็ดสองร้อย
โอ้แล้วก็ได้ปั๊มน้ำ
สี่สี่พันเจ็ดเพิ่นโอนมาให้มื้อนะ
เอ อ
แล้วก็ห้องน้ำหมื่นสอง
ห้องน้ำนี่บ่กำลังเฮ็ดนี่บ่ปิ่นมาหาข่อยดอก
โดยเพิ่นซอยแต่ซ้ำนั้น
อ่าสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งว่ามื้อนี้เฮาก็เข้ามาอ่าอัปเดตเนาะทั้งพี่แหละเพื่อนสาวรินเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสาวรินที่เฮาเข้ามานำเสนอเอ่อ <coughs> กระเพาะขึ้นพี่น้องเอ้ยชีวิตการเป็นอยู่ของเราแหละเอื้อมน้อยหนึ่งเอ่อเข้ามานำเสนออันดับแรกเราเปิดใจพี่น้องเอ้ยเราเปิดใจอ่าที่ว่าเปิดใจคุยแต่คนไทยเนาะคุยแต่ผู้บ่าวไทยผู้บ่าวลาวแล้วบ่คุยเนาะเพราะว่าเราอ่าบ่มักคนลาวเคยอกหักเราอะเนาะจากคนลาวหั้นนะบ่อยากให้มันซ้ำรอยว่าซั่นซะก็ก็เลยแบบว่าปักใจแล้วก็เปิดใจรับอ่าทางหนุ่มไทยเพิ่นเต็มร้อยเลยเนาะอันนี้ก็แบบว่าอ่าผู้บ่าวทางฝั่งไทยเพิ่นก็แบบมีความหวังเต็มร้อยเต็มอันก็เต็มร้อยแหละเนาะเพราะว่าเราเปิดใจได้สิคุยแต่คนไทยหั้นนะแต่ว่ามามื้อนี้เราก็ปิดใจไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะปิดใจไปแล้วแล้วเฮาก็สิมาอัปเดตเบิ่งอ่าว่าเราได้พี่ซังแน่เนาะหลังจากที่ว่าเราปิดใจหั้นนะว่าอ่าผู้บ่าวหรือว่า เอฟ ซี คนที่อ่าช่วยเหลือเราเข้ามาแหละบางคนเพิ่นก็
จะนั่งอยู่นี่เขากล้องได้
บางคนเพิ่นก็ซอยเข้ามาด้วยความที่ว่าอ่าเอ็นดูเมตตาสงสารพี่น้องเอ้ยซอยเข้ามาแบบเป็นพี่เป็นน้องกันหั้นนะเนาะบ่ได้มีจุดประสงค์ว่าเอออยากเป็นสู่เป็นแฟนอยากได้เป็นผัวเป็นเมียกันแน่นี่เนาะอันนี้นะแต่บางคนเพิ่นก็ซอยมาแบบว่าด้วยความที่ว่าอ่าอยากดูแลอยาก take care อยากเป็นสู่เป็นแฟนหั้นนะเนาะแต่มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นได้พี่ซังแน่นะเนาะพอดีว่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็อ่าอยากเบิ่งอยากเห็นคือกันเนาะแต่ก็ล่าสุดก็มีกระแสที่ว่าผู้บ่าวทางฝั่งไทยหั้นแหละเพิ่นเสนออยากให้ค่าสินสอดเพิ่นเป็นล้านเป็นหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นล้านบาทก็มีอันนี้มันบางทีมันก็คนเฮามันก็บ่ฮู้หน้าฮู้ใจพี่น้องเอ้ยบางทีก็อาจจะเว้าเล่นๆหรือว่าเว้าขี้โม้ใส่กันก็มีหั้นนะเว้าใหญ่เว้าอวดเว้าโอ้อิหยังก็มีอันนี้ก็บ่ว่ากันเนาะแต่บางทีเขาอาจจะอ่าถ้าสิมองในทางบวกกับบางทีเขาอาจจะร่ำจะรวยอีหลีก็มีเนาะเฮาก็บ่ฮู้คือกันอันนี้ก็นะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บางทีอ่าอาจจะขี้โม้ขี้สาวก็มีเนาะเฮาก็แบบอ่าคิดในทางดีแน่ทางบ่ดีแน่นะพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เห็นเฮาก็บ่ฮู้บ่เห็นเขานะมีแต่เขาเห็นเฮาฮู้เฮาว่าซั่นซะเนาะบ่หลายอย่างพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วแหละเนาะ นี่แหละสาวรินเพิ่นก็นั่งอยู่อ้าวโดยสบายดีสาวริน
สบายดี
อืม ก็คือมื้อนี้ก็สิมาแสดงความยินดีนำเจ้าเนาะ
โดย
ว่าซั่นซะว่าเจ้าก็ เอ่อได้พี่สังแน่หลังจากที่ว่า เอ่อ มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ช่วยเหลือและก็ support และก็เมตตา ก็คืออย่างที่เฮาเปิดคลิปมาที่เฮาเว้าอะไรพี่น้องเอ้ยบางคนเพิ่นก็ซอยมา ด้วยความที่ว่าเพิ่นเห็นเจ้าลำบากเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นอยากซอยให้เจ้านี่ หลุดพ้นจากตรงนี้อยากให้ได้ให้มีคือคนอื่นเขา
โดย
เอ่อคนที่ อ่าอยากให้เจ้าได้จะมีคือคนอื่นเขานี่เพิ่นซอยหยังเจ้ามาสาวสาวลิน
เพิ่นซื้อทองให้
โอ้ซื้อทองให้เลยบ่
โดย
ปาดโธ่
แล้วก็มีตู้เย็น แล้วก็มีไดร์แล้วก็มีห้องน้ำ
อืม
อันนี้คือช่วยเป็นสิ่งของได้บ่ได้ช่วยเป็นเงินได้คือคือทองนี่ คืออันเพิ่นบอกว่าให้ข้อยอะไปไปถามเบิ่งราคาร้านทองเบิ่งดู
โอ
ข้อยเลยว่าเออสิไปข้อยว่าแล้วข้อยถามมันเลยแล้วถามว่าน้องอยากได้เส้นใดห้วยก็อยากได้เส้นเป็นบาทพู้นแหล้วเขาว่า
้ <laughs>
เออเราก็เออเอาเอาตกลงเอาแล้วก็ส่งบัญชีร้านให้เราก็โอนเข้าร้านเลยคือข้อยบ่ได้จับเงินหยังจักอย่าง
โอ้มีแต่
ตู้เย็นคือการโอนเข้าร้านเลย
มีแต่ห่านเขาคิดไหลเอาเลย
แม่น โอนผ่านผ่านเราโดยตรง
อืม
แบบว่าช่วยสิ่งของ
โอ้
เราแบบบ่ได้บ่ได้อยากได้เป็นชู้เป็นแฟนเราบอกว่าบ่ได้รับเลี้ยงเราว่าจั่งซี้นะ
โดยโดย โอ้แสดงว่าเราสปอร์ตขนาดเลยเนาะ
อยากให้ข้อยได้คือคนอื่นเราว่าอยากให้อยากให้ แบบคือคนอื่นการเป็นอยู่หั้นนะ
โดย โอ้อันนี้ก็สิเป็นบุญวาสนาของเจ้าแล้วสาวลินเลย
เดี๋ยวสิว่าข้อยเว้าเอาข้อยย้านถูกดราม่าหั้นนะ
แม่นแม่น กาคือตอนนี้เจ้าก็คุยกับเราเนาะ กับอ้ายคนน่ะ
อันเราก็โทรเราก็โทรมาถามเรื่องห้องน้ำเราบ่ได้ถามอิหยังเดะ เราถามเรื่องห้องน้ำเดะแชตเรา
อืม อืมมีแซดอีก
โดย
บอกเขา แน่ว่าบ่ได้รับเลี้ยงโอ้อันนี้เขาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อเฮาแบบว่าสายตาเขายังดีอยู่นะเพราะว่ายังหนุ่มยังแน่นเนาะ
อา แม่น เนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องการอะไรแค่อยากให้อ่าชีวิตสาวลาวอั่นมีชีวิตที่ดีขึ้นเราบอกว่า
อืม อืมอืมอืม เอามามาเบิ่งเบิ่งสิให้ เอฟ ซี เบิ่งนำเนาะจังน้อยไปสิ
อย่าดราม่าข้อยเด้อ
เฮ้ยแม่นจังน้อยพวกนี่มาสร้างเรื่องพี่สังแบบว่าคือบ่เห็นมีเกาะคงเกาะความหยังว่าซั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย บอกเขาแน่ว่าบ่ได้รับเลี้ยงอ๋อ เขาไม่ได้ต้องการอะไรจากสาวลาวเขาต้องการให้สาวลาวมีชีวิต ที่ดีขึ้นถ้าสาวลาวชอบหรือรักคนไทยชอบคนไทย คนไทยก็จะชอบและรักคนลาวเหมือนกันนะจ๊ะเออ เพิ่นเว้าแนวนี้เนาะ โดยโดยจะสิเป็นแบบว่า เป็นบุญของเจ้าแล้วว่าซั่นซะเนาะเป็นบุญเป็นวาสนาของเจ้าแล้ว
แม่น เดี๋ยวสิว่ามีอัน <coughs> ดราม่ามาอีกหั้นนะว่าข้อยตั๋วข้อยสร้างเรื่องเอาหั้นนะข้อยเห็นใน
อื ม
YouTube หั้นนะข้อยบ่ได้ตั๋วข้อยเว้าความจริง
เพิ่นซอย support มานี่ ทองคำหนึ่งบาท
โดย
อ่าตู้เย็น
ตู้เย็นหมื่นหมื่นหมื่นสอง
ตู้เย็นอีก
เอ้ยหมื่นหมื่นเอ็ดหะหมื่นเอ็ดสองร้อย
โอ้แล้วก็ได้ปั๊มน้ำ
สี่สี่พันเจ็ดเพิ่นโอนมาให้มื้อนะ
เอ อ
แล้วก็ห้องน้ำหมื่นสอง
ห้องน้ำนี่บ่กำลังเฮ็ดนี่บ่
โดยเพิ่นช่วยแต่ส่ำนั้น
โอ้หรือเราซอยแต่ส่ำนั้น
โดย
อ๋อก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเราพี่น้องเอ้ยเราซอยได้ส่ำนั้นก็ดีแบบเราก็บ่ได้มีจุดประสงค์ว่าเอออยากมาเป็นชู้เป็นแฟนเนาะบ่ได้หวังผลประโยชน์หยัง
และเลาก็บอกว่าถ้าว่ามีคนใจบุญสิมาสร้างเรือนอันให้น้อง อ้ายก็ยินดีช่วยน้องว่าถ้าว่ามีสมทบทุนถ้าอ้ายผู้เดียวอ้ายก็บ่ไหวเลาเว้าซี้นะ
โอ้
ถ้ามีหลายคนมาช่วยกันมันก็สิได้ไปไวเลาว่าน้องก็สิได้มีเรือนงามอยู่คือหมู่เลาเว้าซี้
อืมๆๆๆๆยากเด้อพี่น้องเด้อสิหาคนใจบุญใจกุศลแนวนี้เนาะ
เลาอีต้นข้อยหั้นนะ
ยากได
เลาได้ได้รู้ชีวิตการเป็นอยู่ของข้อยแบบเลาโทรมาถามโดยตรงเดะ
แม่น โอ
ว่าชี้วิตข้อยเป็นจั่งใดแล้วเลาอีต้น
โดยร้อยคนพันคนนี่สิหาได้บ่ฮอดห้าคนแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้อยก็ถามเลาไปว่าเจ้ามาช่วยนี่เจ้าต้องการหยังบ่
ก็
เลาเลาว่าบ่ได้ต้องการหยังเลาเว้าจั่งซี้แบบเว้าคันว่าสิลมเราเป็นแฟนแบบนี้หั้นนะก็บ่ได้ว่า
อืม
เลาบ่ได้เว้า
ก็บ่ว่าติว่าสิเป็นการลองใจกันเนาะ
ก็บ่รู้แหล้วข้อยว่าคันเจ้าสิเว้าก็เป็นแฟนก็ให้บอกมา
แม่นๆเออ
บ่ว่าเลาบ่ได้เว้าอิหยังเลยนะแบบบ่ให้ความมั่นใจ
คันว่า โดยคันว่าเอ่อคิดกับอ่าสาวรินแนวใดก็ให้เว้าหั้นนะเนาะคันว่า
บ่ข้อยถามเลาแล้วมื้อเช้านี้เขาสิมาสัมภาษณ์ได้ข้อยว่า อันข้อยอยากถามเจ้าว่าเจ้าสิรับเลี้ยงข้อยบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าเจ้าสิมาลมเป็นชู้เป็นแฟนก็เลาตอบมาเลยเดะว่าบ่ได้รับเลี้ยงแค่อยากช่วยอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นส่ำนี้เราก็เข้าใจแล้ว
อื ม โดยโดยแน่เอ้าเราคือเว้าแนวนั้นในกรณีที่ว่าเจ้าปิดใจเด้ซะ
เอ้าเลาแบบ
อีกคนบ่
เลา ฮะแม่นละ
มีอีกคนบ่
แม่น
บ่คนที่ว่าสิให้ปิดใจนี่นะถ้าเว้าแนวนั้นนี่ที่แรกนี่เฮาคิดว่า
แม่นแหละแม่นแหละ
เออที่แรกเฮาคิดว่าคนนี้นะแบบว่าสิมาระเบียงหรือว่ามา support เจ้านี่นึกว่าอ้ายคนนี้ให้ปิดใจหั้นนะ
บ่เลาบ่ได้เว้าแนวนั้นเลาว่าเจ้าคือฟ้าวปิดใจแท้เลาว่าตำอิฐน่ะเจ้าสิได้เรือนเลาว่าไผสิได้มาช่วยเจ้าให้อ้ายช่วยผู้เดียวก็บ่ได้เลาเว้า
เออ อืมก็แสดงว่าเจ้าก็ยังเปิดติซะบ่
เอ้าบ่ได้เปิดแหล้ว
เออยังปิดปิดแล้วแม่นบ่
ปิดปิด
เออคนละคนกันเนาะ
ขอขอเบิ่งเบิ่งอีกคนหนึ่งซะก่อนถ้าว่าคนนี้บ่ไหวแล้วจั่งว่ากันใหม่
โดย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 ก็เข้าใจเราพี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะก็คืออันนี้เขาก็ทำตามอันเอ่อจุดประสงค์ของอ้ายคนนี้เพิ่นก่อนเนาะ
แม่นเพิ่นอยากให้รีวิวให้ว่าได้หยังได้หยังให้บอกเพิ่นไปให้หมดเพิ่นว่าข้อยก็เลยออกมาบอก
โดยโดยโดย อืมเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิไปรีวิวเนาะข้อยขอใส่ได้บ่อันบาทหนึ่งนะพอได้เป็นบุญเป็นวาสนา
เพิ่นอยากรู้
<laughs> พอได้คือเจ้าได้ได้มีบุญวาสนาคือเจ้าเนี่ยบ่เคยได้แบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยไปมาซื้อทองซื้อคำเป็นบาทสองบาทได้นี่สลึงหนึ่งยังบ่ได้ได้เฮานะเออตัวโอ้ยเขาอ่อนเด้
ไป ไปไปเบิ่งเบิ่งตู้เย็นบ่
เขาอ่อนเด้เว้าเลย ตู้เย็นก่อน
ไปขึ้น
อืม อ่าสิขึ้นไปเบิ่งตู้เย็นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเบิ่งตู้เย็นจังไว้เบิ่งห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นหน่วยนี่ก็ เออนี่แหละสิได้หน่วยใหม่แหละเพิ่นเอาหน่วยเก่าออกมานี่เนาะ
หน่วยเก่ามันใช้บ่ได้แล้ว
จะคือบ่ขายให้เวียดซะหรือว่าแนวใด
บ่มีคนสิเอาไปใส่อยู่
เออเขาสิเอาไปซ่อมใช้บ่
โดย อย่า
เอ้า
ตายบ่นอนก็ได้
มื้อนี้ อืม ตู้เย็นโหหน่วยบักใหญ่เนาะ
แม่น
เปิดโชว์แหน่สาวลิน ของกินเพียบบ่
บ่มีนะ
บ่มีหยังเลย
มีแต่น้ำ
โอ้ยมีแต่น้ำทั้งเทิงเด้เป็นหยังน้ำแข็งบ่
เด้ของกินหน่อยหนึ่งซื้อมาไว้ให้สร้าง
โอ้ย อืม ผักต้นหนึ่งก็บ่มีเลยเนาะในตู้เย็นเจ้าสงสัยจะปลูกไว้บ่อันนี้คือหยังตัวตัดไฟบ่
แม่นตัวตัดไฟ
อ๋อแล้วมีเซฟตี้คัทพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาใส่ให้หว่างเดือนหลัง
อันนี้เขากินจะบ่
แม่น
อิหยังในในธง
อันนี้อันนี้เพิ่นมาซอยเมื่อกี้นี่เพิ่นเมื่อแล้ว
อ๋อข้าวบ่
แม่นข้าวกับปลาแดกหมากพริก
เอ อ นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้บุกเข้ามาฮอดเทิงเฮือนลาว เออขอถ่ายเบิ่งการเป็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งเนาะเราก็บ่อยากให้ถ่ายให้ได้แล้วว่ะเพราะว่ามันบ่เป็นระเบียบแล้วว่ะเนาะ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
มันหก
มันอยู่บนเสาสาวลินเด้อนี่พี่น้องเด้อ เนาะ นี่แหละบ่อนนอนเรากับลูกเราก็นี่ อืม ชีวิต เอ่อ แม่ฮ้างพี่น้องเอ้ยสิประมาณนี้เนาะ เขาคือบ่ไปจักเทื่อสามันสิได้กว้างขวางในเฮือนเจ้า
จักจะเขาบ่ได้ฉันสิมาเอา
อืมมัน เป็นแนวใดอยู่ในนี่มันคับแคบเกินไปเลยได้นี่
<laughs> มันบ่มีบ่อนอยู่เวลาหมู่คู่มาก็บ่มีบ่อนนั่ง
เนาะ แม่น จะยกลงมาตั้งอยู่ตารางพี่ มันจังบ่เกะกะบ่อนอยู่บ่อนเซามันแห้งแคบ เออไปเบิ่งห้องน้ำบัดนี้ ห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เนาะ อืมห้องน้ำเพิ่นก็เอานั่นนี่เลยเนาะ
เพิ่นให้เฮ็ดสองห้องแต่ว่างบมันบ่พอหั้นนะก็เลยเฮ็ดห้องเดียวซะก่อน
โอ้ ได้แต่ห้องเดียว
แม่น
งบบ่พอ อันนี้มันก็สิห้องอาบห้องส้วมอยู่นำกันเลยตินี่เนาะ
แม่น
มันคั่นห้องบ่ได้แล้วมันแคบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสร้างมาเทคานหลังเนาะ
แม่นแหละ
แล้วแล้วก็เมื่อ
มื้ออื่นเขาก็สิมามาโบกคือว่ามาโบก
เจ้าลงท่อจักท่ออันนี้
สี่ท่อ
สี่ท่อเออบ่มีน้ำเนาะ
อ๋อมัน
หรือว่าเขาตักขึ้นน้ำบ่
มันบกแล้ว
โอ
เมื่อ้วานนี้ยังหลายพ้นมันตกเด้
อันนี้ห้องน้ำ โดยโดยอันน่ะได้บ่ได้อยู่พุ่นเนาะ
แม่นได้อยู่พุ่น
ได้เฮาบ่ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อได้อยู่พุ่นเนาะ ได้บ่ตามไปเบิ่งได้ โอ้ไดเจ้านี่บ่ได้เฮ็ดหลังคาไว้เนาะ
ได้จุ่ม
เออ
อันน่ะบันไดเอื้อยอะนะ
โอ้ได้จรวดลงเนาะ
แม่น
แม่นๆได้จรวดบ่จำเป็นสิไปเฮ็ดหลังคามันเขาเรียกว่าซัมเมอร์พี่น้องเอ้ยเนาะคนไทยเอิ้นนะซัมเมอร์ได้จรวดนะบ้านเฮาเอิ้นได้จรวดอืมก็ตามนั่นแหละพี่น้องก็ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือมาอัปเดตแล้วก็รีวิวเนาะว่าเพิ่นได้ไปซังแน่หั้นนะจากการช่วยเหลือของอัน <coughs> ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะว่าซั่นซะเออเขามาส่งน้ำบ่
แม่นแหละ
มาเก็บน้ำเนาะเขาก็ดีใจนำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเครื่องน่ะพอแล้วบ่อันนี้ห้องน้ำเจ้านี่พอแล้วบ่
ยังยังปูนปูนบ่พอ
เออยังปูน
นี่สิได้ซื้อปูน
อันนี้สังกะสีห้องน้ำนี่บ่
แม่นซื้อมาผิดแล้วไปซื้อใหม่
อันนี้กาสร้างนี่ทั้งโบกทั้งสาบหยังรวมหมดเลยบ่
แม่น
นึกว่าสิก่อให้ขึ้นให้อย่างเดียวแหละใส่ตอกสังกะสีแล้วให้เทพื้นแล้วให้อ่าใส่โลดนะเขาก็โบกนำล่ะวะที่ตามที่ตกลงกัน
แม่นโบกเรียบร้อย
อื
แม่นหาตังหาเขานำเงินบ่หลาย
ม คนรู้จักบ่
แม่นคนในบ้านนี่แหละ
โอ้มันก็สิบ่แพงแน่เนาะ
แม่น
คันว่าคนรู้จักกันเขาก็สิเว้าเอาเต็มที่เด้พี่น้องเอ้ยอืมผักน่ะจะปลูกไปซังแหน่
ข้อยปลูกผักคะก็มีหลายอย่างข้อยปลูกกกอกกกล้วยปลูก
เอออยู่ทางสวนพู้นบ่
แม่นสวนข้อยน่ะ
เพราะว่าในตู้เย็นเรานี่บ่มีหยังเลยนะพี่น้องเอ้ยจังได๋ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเออให้สาวรินปลูกกินแหน่เด้อเพิ่นสิว่านะมักพริกมะเขือ
ก็ปลูกอยู่ฝนตกเด้ฝนตกช่วงนั้นน่ะมันรินแล้วมันปลูกบ่ได้
โดยโดยต้นหัวหัวหอมอ๋อฝนตกน้ำๆมันปลูกหยังมันก็บ่เป็นดอกพี่น้องมันตายมันเปื่อยเบิดนั่นแหละเนาะ
แม่น
อื
ข้อยก็ปลูกแหน่ข้อยมักผักคะข้อยมักกินข้อยก็ปลูกไว้
ม แม่นๆๆ
ก้อนหน่อไม้ข้อยก็ปลูกไว้ปลูกหลายอย่างอยู่หัวขาวจะไคร้ก็มีหมดแหละ
อืมอือๆๆ เอ่อก็คือแนวนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยในกรณีอั่นอ่าอันนี้คือว่าผู้ใหญ่คนนี้เนาะเพิ่นให้มารีวิวมาถ่ายเบิ่งในและตัวเราก็อยากรู้เนาะว่าเอ่อมีอิหยังอิหยังแหน่เนาะหลังจากที่
โดยเราให้เว้าออกไปจักหน่อยว่าสิเป็นการตั๋วต้มเราว่าซี้นะ
แม่น อื
ก็เลยให้อันสัมภาษณ์ออกไปว่าได้หยังว่าได้หยัง
ม โดยโดย
แล้วก็ผู้เบิ่งก็อย่าน้อยใจให้เข้าใจว่าช่วยเหลือคือช่วยเหลือเนาะ
แม่นๆเพิ่นช่วยเหลือมาด้วยความบริสุทธิ์ใจเนาะ
โดย
ด้วยความรักความแพง
เพิ่นก็เพิ่นว่าต้องเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปหั้นนะ
แม่นด้วยความรักความแพงแต่เพิ่นก็เคยเว้าอยู่ว่าคันว่าสิมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าไผก็ตามแต่เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เจ้าถ้างบบ่พอหยังเพิ่นก็สิสมทบเนาะ
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าออกเพิ่นว่าถ้ามีคนช่วยเจ้าหลายๆคนนี่สิไปไวอยู่อ้ายหั้นยินดีช่วยอยู่ห้าหมื่นอ้ายช่วยได้เลาเว้าซี้นะ
เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ว่าเนาะ แม่น อืม โอ้เรานี่ก็มีเงินมีคำได้อ้ายนี่พี่น้องเอ้ย
เลาก็บ่มีดอกแต่ว่าคันว่าให้เลาช่วยผู้เดียวเลาก็บ่ไหวเลาว่าซี้นะเฮ็ดเรือนมันต้องใช้งบหลาย
โอ้ โดยโดยโดยก็แม่นนั่นแหละเนาะ
ให้รถไปก่อนตุ
บ่ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
เอ่อรถสิมานี่บ่
บ่
ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮาก็มารีวิวให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือบ่อนอยู่บ่อนเซานี่แหละชีวิตการเป็นอยู่ของเราก็คือเฮือนเราหั่นแหละเนาะก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะตอนนี้เราก็อาจจะอ่าดีขึ้นมาหน่อยๆนึงว่าซั่นซะอ่าห้องน้ำแล้วก็สิมีเป็นของเจ้าของแล้วว่าซั่นซะส่วนว่าข้าวนี่ก็คือยังซื้อกินปกตินั่นแหละเนาะ
โดย
ปกติก็ซื้อกินอยู่แล้วแม่นบ่ข้าวนี่
แม่น
อืมสิ่งสำคัญสุดๆก็คือข้าวน้ำซ้ำปลาแหละเราซื้อกินตลอดพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเพิ่มความสบายเข้ามาแล้วก็คืออ่าห้องน้ำว่าซั่นซะอืมก็ดีอยู่มันก็อยู่ใกล้เราบ้านนี้ห้องน้ำก็ดีบ้านนี้ก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าเอ่อไผก็ตามแต่สิเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้ออยากสมทบหรือว่าช่วยเหลือเราเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้คือกันอันนี้เฮาก็ว่าสิบ่พอมีเนี่ยบ่คนที่ว่า support เรามาคืออ้ายคนนี้หั้นนะที่ซอยมาด้วยความที่ว่าอ่าเต็มใจแล้วก็บริสุทธิ์ใจซอยมาอย่างพี่อย่างน้องนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เฮาก็ว่าหายากพี่น้องเอ้ยหายากหายากก็จริงอยู่แต่มันก็สิบ่มีแน่บ่อิหยังประมาณนี้หั้นนะหรือว่าเฮาสิเอ่อมอบความดีความงามให้นั่นอ้ายใหญ่เพิ่นผู้ปิดใจไปนี่บ่อันนี้ก็ดี
เพิ่นโอ้
<laughs> อันนี้ต้องให้อ้ายใหญ่ผู้ปิดใจเพิ่นไปเด้อแหล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิว่าจังใดก็เพราะว่าในกรณีนี่เอาปิดใจก็จริงอยู่แต่ก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนเนาะสาวลินเนาะ
แม่นต้องเบิ่งกันไปก่อน
แม่นต้องเบิ่งกันไปก่อน
ถ้าเราคบกันละเดือนสองเดือนยังบ่รู้นิสัยใจคอเขาดอก
แม่นแม่น
เขาก็บ่รู้นิสัยเราอีกว่าเป็นจั่งใด
แม่นแต่ก็เจ้าก็ก็ยอมรับด้วยความที่ว่าเอ่อจริงใจของเจ้าหั้นแหละที่ว่า
แม่น
เจ้าได้ปิดใจไปเพื่อลาวหั้นนะว่าซั่นซะเนาะต่างคนต่างมีแบบว่าอ่าในในความรับผิดชอบว่าซั่นซะเนาะว่าซั่นซะมีความจริงใจต่อกัน
ก็ โดยแต่ก็เบิ่งไปก่อนแบบจักแนวใด
จังใดๆจะเว้าแบบให้มั่นใจได้สาวลินเอ้ย
ก็มั่นใจหั้นแหละก็ต้องเบิ่งเลาไปก่อนหั้นนะบ่อยากลมหลายคน
แม่นแม่น อืมโอเคแหละคือตอนนี้เฮาก็เอ่อลมกับเราไปก่อนหั้นแหละ
แม่น
เราสิเอาจังไดเราสิว่าจังไดก็จังว่ากันใหม่เนาะ
โดย
มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่สายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อก็ตามนั่นแหละเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปไปซ้ำนี้แหละบ่ไล่ห่างอ่าสิ่งสำคัญก็คืออ่าดีใจแหละก็แสดงความยินดีนำลาวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งสาวลินกันนี่เนาะที่ได้มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีผู้หลักผู้ใหญ่อ่าเข้ามาช่วยเหลือและก็เมตตาลาวว่าซั่นซะ อ่าจากที่บ่เคยมีก็มีจากที่บ่เคยได้ก็ได้นั่นแหละคืออย่างที่เห็นนี่แหละเนาะได้ตู้เย็นใหม่ได้สร้อยได้หยังได้หลายอย่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็คันลำพังแต่ว่า ให้เราไปหาเองนี่โห ก็โดนได้พี่น้องเอ้ยสิได้ซ้ำนี่เนาะสาวลิน
บ่ได้ดอก
อืมบ่ได้ดอกลาวว่า อืมโอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณขอบมกขอบใจเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยรอติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่า ชีวิตการเป็นอยู่ของเราสิเป็นจังไดว่าซั่นซะเนาะถ้าเกิดว่าผู้ใด เอ่ออยากช่วยเหลือหรือว่าอยากเอ็นดูเมตตาเราอยาก รู้จักเราอยากเว้าอยากร่วมกับเราก็สามารถติดต่อมาทางแอดมินได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อกรณีอยากมาเว้ามาลมเป็นพี่เป็นน้องกันหั้นนะพี่น้องเนาะหรือว่า เอ่อเป็นอ้ายเป็นน้องกันนี่แหละเป็นพี่เป็นน้องกันว่าอยากเป็นสู่เป็นแฟนก็อันนี้ก็ อันนี้เฮาบ่ขอแนะนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นปิดใจไปแล้วเนาะ โอ้ยตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อยเด้ออกไปไล่ก็เมื่อย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยไปแล้วเด้อสำบายดีสาวลินสำบายดี
สบายดี
โดยโดยสบายดี